น้องฟิล์มตอนนี้ครับน้องฟิล์มปิดเทอมแล้ว หัดซ้อมอยู่นะครับ ตอนนี้กำลัง เรียกความฟิตกลับมา หนึ่ง สอง พรุ่งนี้ไปดูเลยพรุ่งนี้ มาตรงๆเลย ตรงๆให้น้องเขาเลย หนึ่งสองหนึ่งสอง เหลี่ยมหัวเหลี่ยมหัว ซ้าย โอ้โห นี่ เวลาเขาส่งตะกร้อให้เอามือรับยาวเท้า ยาวเท้าเคลียร์ขึ้น